การให้ธรรมะเป็นทาน เป็นเลิศกว่าทานทั้งปวง ทางเส้นไหนเราไม่ค่อยได้เดิน เราไม่ค่อยชินกับเส้นทาง ทางเส้นนั้นย่อมเดินลำบากเป็นธรรมดา เพราะว่าจิตมันชินตั้งแต่ทางฟุ้งซ่าน ทางที่เป็นทุกข์ เป็นอย่างนี้มาแล้ว นับภพนับชาติไม่ถ้วน จู่ๆวันหนึ่ง เราจะให้มันมาชินกับความสงบ เพื่อหยุดความฟุ้งซ่านต่างๆเหล่านั้น มันย่อมลำบากและยุ่งยากเป็นธรรมดา ตรงนี้เราต้องใช้ความอดทน เพียรพยายาม ทำให้มาก ทำบ่อยๆ ค่อยๆถากถางทางไป ก็เราปล่อยให้หญ้ารกคลึ้มคุมทางของเรามานานแล้ว วันหนึ่งเราจะมาถากถางทางนั้น มันก็ย่อมเหนื่อย ย่อมลำบากเป็นธรรมดา